สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของ ซี พี พอร์คชอป สาขาตลาดแสมขาว ที่ได้เริ่มดำเนินกิจการตั้งแต่ราวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้คนในชุมชนได้บริโภคเนื้อหมูเนื้อไก่ที่มีมาตรฐาน ปลอดภัยและสะอาด เราได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากคนในชุมชน ตลอดจนกำลังใจที่สำคัญจากคนในครอบครัว และอีกส่วนหนึ่งได้รับการส่งเสริมจากเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราที่ช่วยให้ร้านค้าในฝันของเราสมบูรณ์แบบมากขึ้น สำหรับการบริหารจัดการภายในร้าน เราพยายามใช้พื้นที่ใช้สอยให้ได้ประโยชน์มากที่สุด ส่วนหนึ่งเป็นการจำหน่ายหมูสด ไก่สด ตลอดจนการแปรรูป ส่วนที่สองจะเป็นอาหารพร้อมทาน และส่วนที่สามจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อให้ครบวงจรค่ะ เรามีตู้แช่ทั้งหมด สาม ประเภทด้วยกัน เป็นตู้เย็นโชว์สินค้าแนวนอน ตู้เย็นโชว์สินค้าแนวตั้ง และตู้ฟรีซติดลบ สามสิบ องศาเป็นฝาบนนะคะ เครื่องสไลด์ ทู in วัน จะเป็นสไลด์หมูแล้วก็สามารถบดหมูได้ด้วยค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยเราจะเป็นอุปกรณ์แต่งชิ้นเนื้อนะคะ เรามีมีดหลายประเภทค่ะ ตลอดจนขวานเอาไว้สับกระดูกค่ะ เขาถึงว่าลองอะไรก็ลองได้ แต่อย่าลองดีกับแม่ค้าหมูในร้านหมู ซี พี สาขาตลาดแสมขาวนะคะ นอกจากนี้แล้วเรายังเพิ่มมูลค่าให้กับเนื้อหมูโดยการนำมาแปรรูปค่ะ ในช่วงเทศกาลเราก็นำเห็ดที่เราเพาะเลี้ยงเองมาจัดเป็นกระเช้าเพิ่มมูลค่าราคาให้กับสินค้าค่ะ บางทีเราก็จัดเป็นชุดเซตสุกี้เลยค่ะ ช่วยทำให้เราขายได้ง่ายขึ้นนะคะ และจู่ๆเรื่องที่พวกเราไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อร้านของเราถูกย้าย เกิดวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า การชัตดาวน์ประเทศทำให้ระบบเศรษฐกิจมีปัญหา ร้านหมู ซี พี พอร์คชอป สาขาตลาดแสมขาว จึงจำเป็นต้องปรับแผนครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ เราย้ายมาขายของร่วมอยู่กับร้านของชำบริเวณใกล้เคียงกันค่ะ เพราะว่าลูกค้าเริ่มติดแล้ว ซึ่งไม่ไกลจากที่เดิมสักเท่าไหร่ทำให้ลูกค้าสามารถตามมาได้ ของสดเราก็ยังขายเช่นเดิมนะคะ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็น่าจะเป็นความหลากหลายของสินค้าภายในร้านค่ะ ซึ่งจะช่วยดึงดูดให้ลูกค้าเข้าร้านเรามากขึ้นนะคะสินค้าบางประเภท เราเลือกลงเป็นสินค้าอาหารประเภทกึ่งสำเร็จรูป อาหารแช่แข็ง เพื่อขยายกลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้น รองรับกลุ่มแม่บ้าน ที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวสักเท่าไหร่ แต่จำเป็นจะต้องทำเมนูอร่อยๆให้คนในครอบครัวค่ะ วิกฤตก็มีโอกาสนะคะ เราได้เปิดตัวสินค้าตัวใหม่เป็นปลาสลิดพรีเมียมตราคุณท่าน ซึ่งมีตัวแทนจำหน่ายแล้วทั้งที่เชียงใหม่ ขอนแก่น กรุงเทพ ราชบุรีค่ะ แผนต่อมาของเรา เราได้นำสินค้าภายในร้านมาเพิ่มมูลค่าให้เป็นอาหารจานด่วน ประเภท ยำ ตำ แซ่บ และหมูจุ่มเตาถ่าน ให้นั่งทานกันภายในร้านได้เลยค่ะ อย่าเพิ่งน้ำลายไหลนะคะ เราตามไปดูแผนการตลาดและการประชาสัมพันธ์ของทางร้านเราก่อนค่ะ สำหรับการประชาสัมพันธ์และการตลาดของเรา เรามีทั้งเพจ Facebook ไลน์ โอ เอ เพื่อเก็บฐานข้อมูลเป็นคนในชุมชนที่เป็นลูกค้าเราอย่างแท้จริงค่ะ เราไม่มีการซื้อโฆษณาที่ไหนนะคะ แต่เราจะเน้นการให้ลูกค้าแอดไลน์เข้ามา แอด Facebook เข้ามา และเป็นส่วนลดทางการตลาดให้ค่ะ สำหรับร้านหมู ซี พี พอร์คชอป สาขาตลาดแสมขาว ยังจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันกับยุคเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ยังไงแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ